สักครั้งหนึ่งต้องทำให้ได้จุดทูบ36ดอกขอกขอามาเจ้ากรรมในเวรแล้วชีวิตจะดีขึ้นทันตาเรื่องของบาปบุญกรรมเก่าหรือเรื่องของเจ้ากรรมในเวรที่ติดตามตัวเรานั้นชาวพุทธทุกคนต่างก็มีความเชื่อกับเรื่องนี้แต่บางครั้งถึงเราจะทำดีแค่ไหนทำบุญอย่างไรแต่ทำไมยังทำอะไรไม่ราบรื่นติดติดขัดขัดอยู่เสมอก็เพราะว่าคนเรานั้นเกิดมาหลายภพหลายชาติ แต่ละคนก็มีเจ้ากรรมในเวรที่แตกต่างกันดังนั้นสักครั้งหนึ่งในชีวิตเราจึงควรขอขมาเทพยาดา16ชั้นฟ้า15ชั้นดินเจ้ากรรมในเวรและที่เคยล่วงเกินต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมทั้งสิ่งที่มองไม่เห็นในทุกภพทุกชาติของตัวเราเพื่อให้เขาเหล่านั้นอโหสิกรรมให้แก่เราโดยการจุดธูป36ดอกแล้วปักกลางแจ้ง โดยทูบ36ดอกนั้นหมายถึงไตรภูมิทั้ง36ชั้นประกอบด้วย16ชั้นฟ้า15ชั้นดินอบายภูมิ4มนุษย์หนึ่งรวมทั้งหมด36ชั้นให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกและทำก่อน12มานาฬิการอจนทูบดับหากทูบที่จุดติดลุกขึ้นเป็นไฟถือว่าไม่ผ่านหลังจาก6เดือนแล้วค่อยทำใหม่คำขอขอมาและอธิษฐานจิต นะโมตัสสะพะคะวะโตะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะ,มมะระตตรหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะสัพพังอปะปะราทะขมาะมเมพันเตอุกาสะทวาระตะเยนะกะตังสัพพังอปะปะราทะขมาะมเมพันเตอุกาสะขมามิพันเต หากข้าพเจ้าจงใจหรือประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินบิดามารดาครูบาอาจารย์พระพุทธพระธรรมพระอรหันต์ทุกพระองค์พระอริยสงฆ์เจ้าตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมถึงผู้มีพระคุณและท่านเจ้ากรรมในเวรจะด้วยกายวาจาใจก็ดีขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วยหากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมา ขออนุญาตมีคู่มีครอบครัวได้เหมือนคนปกติทั่วไปข้าพเจ้าขอถอนคำอธิษฐานคำสาบานที่จะติดตามคู่ในอดีตขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระข้าพเจ้าจะประพฤตินตนในทางที่ถูกที่ชอบที่ควรขอบุญบาร,รมีในอดีตการที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันจงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้องจงเจริญด้วยอายุวันนะสุขะภะลาบยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิพานธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆขอให้มาลายสิ้นไปขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่างทั้งทางโลกท,งทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเทินข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาคำสาบาน คำอธิษฐานที่ผลูกมัดตนเองและผู้อื่นขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระจากสัญญาทั้งปวงหากข้าพเจ้าหมดอายุแล้วข้าพเจ้าจะขออยู่ต่อเพื่อสร้างบารมีหากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดพบใดก็ตามข้าพเจ้ายินดีโอโหสิกรรมให้ขอถอนความอาฆาตพยาบาทและคำสาปแช่งในทุกชาติทุกพ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชนขอให้พ้นนรกกระพุมพบแสงสว่างทั้งทางโลกท,งทางธรรมเทิน